วันนี้วันที่ 29 กันยายน 2556 นี้ก็มาดูภาพมุมสูงของบ้านราชเมืองเรือ มองไปไกลๆก็เห็นน้ำท่วม เป็นเวิ้งใหญ่เลย อันนี้ก็ถ่ายที่ชั้น 4 ตึก 00 อันนี้ธงชาติ โคนเสาก็ท่วมไปเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นหลังพญาแร้ง ที่มองเห็นอยู่ก็เป็น ถนนจาก เฮือนศูนย์ไปยัง เฮือนโสเลก็จะเป็นลำคลองไปโดยปริยาย ที่มองเห็นก็เป็นโรงครัว เฮือนหยังกินนะ เป็นหลังคาเฮือนหยังกิน อันนี้ก็จะเป็นเรือลำหนึ่งที่กำลังจะทำเป็นที่พัก ยังไม่ได้มุงหลังคานะ เห็นแต่โครงหลังคา อยู่ ที่มองไกลๆโน้นสูงๆก็จะเป็นเสาโทรทัศน์ชุมชนวิทยุชุมชนนะ เผยแพร่ FMTV 24 ชั่วโมง อันนี้ก็น้ำทั้งนั้นเลยนะน้ำ บรรยากาศ เย็นวันที่ 29 กันยายน 2556 สังเกตดูหัว สิงจะจมน้ำอยู่แล้ว เมื่อวานยังไม่จมวันนี้จวนละใกล้จมละ สิง คชสิงห์ จะจมน้ำมาล่อแล้ว ส่วนสิงห์ขี้เล่นก็ ใกล้ละ นี่สิงห์ขี้เล่น ตอนนั้นคชสิงห์ สิงห์ตัวนี้จม คชสิงห์ตัวนี้ ชูงวงขึ้นมายังไม่สิ้นลมหายใจ ส่วนตัวนั้นก็เห็นแต่ปาก อันนั้นสิงห์ขี้เล่นมีสองคู่ที่บ้านลาดมีอยู่สองคู่ คู่นี้รอแร่แล้วตัวนี้ใกล้ละใกล้ถึงจมูกแล้ว นี่ซอยโฮมตุ้มนะซอยโฮมตุ้ม ก็มีสภาพอย่างที่เห็น นาย พ่อลูกสองคนนี้ไปไหน
ทักทายเรือเป็นยังคะ
เป็น
จะไปอุทยานค่ะ
เหรอ
ค่ะ มาเอาตำราเรียนไปสอบค่ะ
สอบอะไรจบปริญญามาแล้วยังมาเรียนอะไรอีก
สอบวสวค่ะ วสวค่ะ
<laughs>
คุณรู้ให้เอา
นี่คนจำชื่อฝากดินผิดเป็นฝากบุญว่างั้น
เหรอคะ
ใน Facebook
เหรอคะ
<laughs> ตมาแก้ให้ละ
ค่ะ
อโศกตระกูลใช่ไหม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เดิมแท้จำผิดเดิมแท้
อ๋อเหรอคะ
ที่เห็นนี่คือป้ายเฮือนโซเลเนาะ เมื่อวานยังอ่านออกตอนนี้น้ำท่วม ป้ายเฮือนโซเลจมน้ำแล้ว แสดงวันนี้น้ำขึ้นเยอะ นี่เฮือนโซเลป้ายจมน้ำแล้ว ที่มองเห็นนี่คือไอ้หนุ่มริมมูลนะ เมื่อวานก็ ยังไม่ถึงขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็ จะถึงเข่าแล้ว ไอ้หนุ่มริมมูลน้ำท่วมจะถึงเข่าแล้ว นี่ก็คือเฮือนเพิงกันนะ น้ำท่วมภายในศาลาเฮือนเพิงกัน ที่มองเห็นก็เป็นอาสนะ สมณะเดิมนะ ตอนนี้เป็นที่ตั้งของ ถังจุลินทรีย์ขนาดใหญ่ นี่คือภายใต้ เฮือนเพิงกัน ปิ่มๆจะท่วมอาสนะสงฆ์แล้ว